สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันมันอย่างเช่นเคยนะครับเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับตามรายงานจาก เอ็ม อี เอ็น เนี่ยสื่อท้องถิ่นนะครับก็ได้มีการให้ข้อมูลออกมาล่าสุดนะครับว่ามิดฟิลด์แดนกลางของเราอีกหนึ่งคนที่น่าจะพลาดในเกมพบกับเซบีย่าคืนนี้เนี่ยนั่นก็คือสกอตต์แม็กโทมินีนั่นเองนะครับซึ่งมีรายงานระบุออกมานะครับว่าแม็กโทมินีเนี่ยพลาดการฝึกซ้อม session ล่าสุดนะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนั่นเองนะฮะแต่ไม่ได้แบบรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะพลาดประมาณเกมถึงสองเกมก็ได้นะครับแล้วก็น่าจะกลับมาในเกมนัดถัดไปนะฮะไม่ได้เจ็บหนักนะครับตามข้อมูลที่มีการระบุกันออกมานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องไม่ดีแบบต่อเนื่องนะก่อนหน้านั้นก็มีในรายของลุคชอไปแล้วนะครับแรดฟอร์ดไปแล้วแล้วก็มีในรายของแม็กโทมินีด้วยนะครับตัวเลือกไม่ครบสักทีนะในแต่ละเกมนะครับทีนี้ครับเรื่องราวเกี่ยวกับการคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนนะครับมีการคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงอย่างไรกันบ้างในเกมวันนี้ครับตามข้อมูลจาก เอ็ม อี เอ็น เช่นเดียวกันนะครับนักข่าวแรกครับอย่างซาเวลลักเคิร์ดเนี่ยมีการคาดการณ์ออกมาก็คือในรายของดาวิดกาครับเป็นตัวจริงนะครับสี่แนวรับก็น่าจะใช้ชุดเดิมครับก็คือวานบิซาก้าวารานมาติเนสมาเลเซียนะครับกองกลางเนี่ยก็มีในรายของคาเซเมโร่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งมีบรูโน่แล้วก็ซาบิเซอร์เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับส่วนสามแนวรุกเนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยจาดอนซานโชอองโตนี่มาร์ซิยาวนะครับแล้วก็อันโตนี่ในตำแหน่งตัวริมเส้นฝั่งขวานั่นเองแผนต่อมานะครับก็มองได้ตามนี้ครับไม่ได้แตกต่างจากแผนแรกนะฮะแตกต่างที่ตำแหน่งการยืนนะครับซาบิเซอร์ก็จะยืนในระดับเดียวกับบรูโน่นั่นเองนะครับไม่ได้แบบยืนสูงซึ่งมันก็มองได้ว่าเป็นในระบบสี่สามนะครับก็คาเซเมโร่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับตัวเดียวเหมือนเดิมนะฮะแนวรุกก็ตามนี้นะครับแล้วก็อีกแผนหนึ่งก็คืออาจจะมีการขยับในรายของบรูโน่เนี่ยขึ้นไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแล้วก็มีในรายของดาโลเข้ามาเป็นแบ็คขวานะครับส่วนในรายของซาบิเซอร์เนี่ยก็ลงไปเล่นในตำแหน่งของเอริกเซนแล้วก็มีคาเซเมโร่ลังถ่ายนะฮะตามนี้นะครับซึ่งคาดการณ์กันได้ไม่ยากสักเท่าไหร่ในเกมวันนี้นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งของทางวันบิซาก้าหรือดาโลนะครับอาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับดาโลหรือเปล่าแดนกลางเนี่ยอาจจะเป็นซาบิเซอร์หรือเอริกเซนก็ได้แต่ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นซาบิเซอร์ไปก่อนแล้วก็เอริกเซนเนี่ยก็คอยได้รับโอกาสในช่วงครึ่งหลังกันไปเพราะว่าเพิ่งกลับมาด้วยนะครับส่วนแนวรุกเนี่ยง่ายๆเลยครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บเพราะฉะนั้นแรดฟอร์ดลงสนามไม่ได้มาร์ซิยาลก็น่าจะพร้อมนะครับแล้วก็เทนฮากยืนยันชัดเจนอยู่แล้วว่ามาร์ซิยาลพร้อมเป็นตัวจริงนะครับส่วนวอลเวคอร์สมีโอกาสไหมก็มีโอกาสครับแต่น่าจะเป็นตัวสำรองมากกว่านะครับโอเค นี่คือการคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแล้วก็เรื่องราวของการเทคโอเวอร์กันบ้างนะครับล่าสุดทางโทมัสเซเลคุสนะครับนักธุรกิจของฟินแลนด์เนี่ยได้มีการประกาศถอนตัวจากการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูแล้วนะครับแล้วก็มีการระบุสาเหตุอย่างชัดเจนนะครับโดยทางเซเลคุสเนี่ยระบุว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยพยายามที่จะดึงเวลานะครับพยายามที่จะดึงเวลาแล้วก็เหมือนกับจัดฉากยื้อเวลาให้มันมีความล่าช้าเพื่อเพิ่มเรื่องของมูลค่าสร้างกำไรมหาศาลให้กับทางตระกูลเกลเซอร์ของพวกเขานั่นเองนะครับโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยทางตระกูลเกลเซอร์ไม่ได้มีความต้องการที่จะขายสโมสรแบบเป็นจริงเป็นจังด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่โทมัสเซเลคุสเนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับแล้วก็เขาเนี่ยยืนยันนะว่าจะไม่ร่วมประมูลหรือว่ามีการยื่นข้อเสนอที่แมนยูเนี่ยมีการเปิดให้ยื่นเข้ามาเป็นรอบที่สามนะครับเรื่องเนี้ยผมค่อนข้างเห็นด้วยที่ทางโทมัสเซเลคุสเนี่ยเขาอธิบายมานะครับก็คือมันเหมือนกับเป็นการดึงเวลาแล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะเป็นการแบบจัดฉากอะไรหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าตอนนี้มันก็ผ่านมาหลายสัปดาห์หลายเดือนพอสมควรแล้วนะครับความชัดเจนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบขยับเพิ่มขึ้นไปเลยมันยังวนลูปเดิมก็คือยังอยู่ในการเจรจายื่นข้อเสนอพูดคุยกันหลายสัปดาห์แล้วนะครับมันเหมือนจะมีความคืบหน้าครับแล้วก็หลายๆสื่อก็คาดการณ์กันว่าน่าจะได้รับบทสรุปเร็วๆนี้แต่ว่าผลสุดท้ายเนี่ยมันก็ยังแบบไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยนะฮะจนตอนเนี้ยมันก็อาจจะมีผลกระทบเกี่ยวกับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ก็ได้ถูกไหมครับเนี่ยคือสิ่งที่เราเนี่ยกำลังคิดกันอยู่ว่าถ้าเกิดมันยื้อเวลาแบบเนี้ยการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์เนี่ยจะมีการวางแผนอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเกลเซอร์เองถ้าเกิดยังอยู่ต่อหรือกลุ่มทุนรายใหม่เข้ามาเนี่ยจะมีการจัดสรรเรื่องของงบประมาณการสร้างโปรเจกต์ในแบบระยะยาวเนี่ยจะทันหรือเปล่าแล้วก็ต้องใช้เวลาในช่วงซัมเมอร์เนี่ยนานแค่ไหนนะครับมันกินเวลาแล้วกันพูดกันแบบง่ายๆแทนว่าเราเนี่ยจะได้เริ่มต้นก่อนช่วงซัมเมอร์วางแผนก่อนช่วงซัมเมอร์แต่กลายเป็นว่าถ้าเกิดช้าอยู่แบบนี้กินเวลาช่วงซัมเมอร์ไปอีกมันก็จะมีเวลาเรื่องของการวางแผนซื้อตัวน้อยลงไปอีกนะฮะอ่ะนี่คือประเด็นที่มีการเล่นกันออกมาจากโทมัสเซเลคุสนะฮะหรือว่าคำแถลงการแล้วกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่ากลุ่มทุนกลุ่มนี้เบื้องต้นเนี่ยในมุมมองผมนะก็คือแบบเหมือนกับพยายามเล่นกระแสมากกว่าแต่สิ่งที่เขาพูดเนี่ยผมค่อนข้างเห็นด้วยนะที่บอกว่ากระบวนการอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับดึงเวลานะครับส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับทีเนี้ยพอพูดถึงเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะของแมนยูในช่วงซัมเมอร์เนี่ยนะครับอีกหนึ่งผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นก็คือพวกแบบบิ๊กดีลที่เอริกเทนฮากต้องการอย่างเช่นในรายของจูดเบลลิงแฮมที่ว่ากันว่าเอริกเทนฮากชื่นชอบนะครับแล้วก็ต้องการดึงตัวกันเข้ามาในช่วงซัมเมอร์เป็นเป้าหมายเบอร์ต้นของแมนยูอยู่แล้วนะครับมาหลายเดือนละหลายตลาดละนะครับเทนฮากก็อยากให้แมนยูเนี่ยไปดึงกันเข้ามาเพิ่มคุณภาพในตำแหน่งมิดฟิลด์แดนกลางซึ่งทีเนี้ยเดลี่เมลบอกว่าแมนยูก็จะเจอปัญหาใหญ่เหมือนกับทาง Liverpool นั่นเองก่อนหน้านั้นครับมันมี รายงานกันออกมาเนาะว่า Liverpool ได้มีการถอนตัวในการล่าเบลลิงแฮมไปแล้วเรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่าเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวที่สูงจนเกินไปนะครับส่วนทางฝั่งของแมนยูเนี่ยเม็ดเงินยังไม่ชัดเจนนะว่าสู้ไหวหรือเปล่าแต่ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ว่าแมนยูยังไม่รู้ครับว่าการเทคโอเวอร์เนี่ยจะลงเอยแบบไหนนะครับจะเป็นเจ้าของทีมเดิมไหมหรือว่าจะเป็นเจ้าของทีมใหม่มันก็เลยไปมีผลกระทบกับการซื้อนักเตะรายใหม่อย่างเช่นจูดนี่แหละที่เทนฮากต้องการรวมไปถึงพวกแฮร์รี่เคนด้วยก็อาจจะมีผลกระทบเหมือนกันนะครับเดลิเมลเสริมอีกนะครับว่าตัวเต็งตอนนี้ไม่ใช่แมนยูนะครับแต่ว่าเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็มีเรอัล มาดริดด้วยที่ให้ความสนใจซึ่งซิตี้เนี่ยเขาทำการค้ากับทางดอร์ทมุนด์มาในช่วงหลังๆอย่างเช่นดีลของฮาแลนด์แล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกก็คือทางซิตี้ก็เคยปล่อยทางเจดอนซานโชให้ดอร์ทมุนด์ไปใช้งานมาแล้วนะครับในก่อนหน้านั้นนะฮะก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยยังลงรอยกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสได้จูดมากกว่าทีมอื่นๆในตอนนี้นะฮะส่วนช่วงของซัมเมอร์ในอนาคตเนี่ยเรายังไม่ทราบว่าจะมีการเปลี่ยนตัวเต็งหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ถ้าย้อนกลับมาเรื่องของแมนยูเราเนี่ยพบเจอกับปัญหาอย่างชัดเจนนะครับมันก็เชื่อมโยงจากเรื่องของการเทคโอเวอร์นั่นเองส่วนเรื่องราวต่อมาครับเป็นสกู๊ปที่น่าสนใจแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของอาบาโร เฟอร์นันเดสนะครับซึ่งเป็นแบ็กซ้ายดาวรุ่งของทีมเรานะฮะเกี่ยวกับแผนการการใช้งานของอาบาโร เฟอร์นันเดสรวมไปถึงเส้นทางของทางเจ้าหนูรายนี้นะครับที่ดูแล้วเนี่ยสดใสแล้วก็น่าจะมีอนาคตที่ดีกับสโมสรแมนยูเราได้นะครับสำหรับอาบาโร เฟอร์นันเดสเนี่ยเล่นให้กับ Academy หรือว่าชุดเยาวชนของเดปอร์ติโบลาโครุนญานะครับก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมเรอัล มาดริดหลังจากนั้นเนี่ยเขาใช้เวลากับเรอัล มาดริดสามปีนะครับก่อนที่จะย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ นะครับหลังจากที่เขามีการปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่กับทางเรอัล มาดริดไปเพื่อได้ย้ายมาแมนยูนั่นเองนะครับว่ากันว่าในตอนที่แมนยูสนใจเนี่ยนะครับแมวมองของแมนยูเนี่ยชื่นชอบในตัวของอัลวาโร เฟอร์นันเดสเป็นอย่างมากในตอนที่อายุน้อยกว่านี้นะก่อนที่จะย้ายมาแมนยูนะครับแล้วก็มีการแนะนำให้ทางสโมสรเนี่ยตัดสินใจเซ็นกันเข้ามาเลยนะครับแมนยูก็เลยจัดการเซ็นดาวรุ่งรายนี้เข้ามาในระยะเวลา สี่ ปีพร้อมกับออปชั่นอีกหนึ่งปีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นทางเฟอร์นันเดสเนี่ยก็มาถึงที่แมนเชสเตอร์นะครับเจ้าตัวได้มีโอกาสลงเล่นให้กับชุดไม่เกิน สิบแปด ปีนะฮะในช่วงฤดูกาลที่เขาเพิ่งย้ายมานั่นแหละ สองพันยี่สิบ จนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับใช้เวลาไม่นานนะครับเจ้าตัวก็โดนดันขึ้นมาเข้าสู่ชุดไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีทันทีนะครับจากชุดไม่เกิน สิบแปด โดนดันขึ้นมาแบบรวดเร็วในชุดทีมสำรองนะครับแล้วก็ผลงานของเจ้าตัวเนี่ยก็ดีวันดีคืนนะฮะคือผลงานเนี่ยมันดีอยู่แล้วไงทำให้มีการผลักดันขึ้นมาแบบรวดเร็วนะครับเก่งเกินชุด สิบแปด ละควรที่อยู่ในชุด ยี่สิบเอ็ด ปีมากกว่านะครับไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีมากกว่านะครับแล้วนอกจากนั้นครับภาษาอังกฤษของเจ้าตัวก็เริ่มที่จะดีขึ้นแบบเรื่อยๆหลังจากที่ตอนแรกเนี่ยย้ายมาก็แน่นอนนะครับย้ายมาจากสเปนมีปัญหาเรื่องภาษาอยู่แล้วแล้วก็มีการปรับตัว ได้แบบรวดเร็วแล้วก็ภาษาเนี่ยก็ดีขึ้นแบบต่อเนื่องผลงานเองก็ดีเช่นเดียวกันพัฒนาขึ้นแบบต่อเนื่องด้วยตามลำดับกันไปนะครับมีการพัฒนาที่รวดเร็วเป็นอย่างมากสำหรับอัลวาโร เฟอร์นันเดสเนี่ยเป็นแบ็กซ้ายธรรมชาตินะครับที่มีคุณสมบัติจุดเด่นเนี่ยก็คือเป็นแบ็กซ้ายที่เติมเกมรุกได้ดีนะครับแล้วก็การลงมาช่วยเกมรับแบบรวดเร็วเจ้าตัวก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันทักษะก็ดีนะฮะการออกบอลก็ดีนะครับศักยภาพของเขาเนี่ยแสดงให้เห็นในชุดเยาวชนอย่างชัดเจนแล้วนะครับถ้าเกิดใครไปดูคลิปหรือว่าไปดู full match ของชุดเยาวชนของแมนยูในตอนที่อัลวาโร เฟอร์นันเดสเล่นเนี่ยชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่ผมอธิบายเนี่ยแสดงให้เห็นอย่างแน่นอนครับสำหรับเจ้าหนูรายนี้นะฮะต่อมาครับทางอัลวาโร เฟอร์นันเดสเนี่ยก็ได้มีการโดนดันขึ้นมาเข้าสู่ทีมชุดใหญ่นะครับในช่วงที่ลาฟลังนิกเนี่ยเข้ามาคุมทัพแบบชั่วคราวนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในบางเกมอยู่บ้างแต่ว่ายังไม่ได้แบบถึงขั้นที่จะต้องลงเล่นเป็นตัวจริงเลยนะก็คือแบบมาร่วมซ้อมมาเป็นตัวเลือกบนมานั่งสำรองอยู่บ้างนะครับอยู่ในทีมชุดใหญ่อยู่ในหนึ่งในตัวเลือกอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นทางเฟอร์นันเดสเองก็ได้รับรางวัลผู้เล่นแห่งปีของทีมอีกด้วยที่ได้รับเฉพาะในทีมสำรองนะแล้วก็นิคคอกเนี่ยนะฮะที่เป็นหัวหน้าฝ่าย Academy ของทีมเนี่ยก็ได้มีการกล่าวชื่นชมนะครับว่าคือแบบเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากเป็นแบบอย่างที่ยอดเยี่ยมมากนะครับจากผลงานของเจ้าตัวที่แสดงให้เห็นกับชุดเยาวชนแล้วก็ชุดสำรองที่ผ่านมานะครับส่วนในเรื่องของอนาคตครับเรายังไม่ชัดเจนนะว่าอัลวาโร เฟอร์นันเดสเนี่ยจะได้รับโอกาสในยุคของเทนฮากหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดเราดู list รายชื่อตัวเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้ายในตอนนี้ถือว่ามันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้มันมีแบ็กซ้ายตัวจริงก็คือในรายของลุคชอนะครับแล้วก็เพิ่งเซ็นไทเลมาเลเซียกันเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นอัลวาโร เฟอร์นันเดสผลงานดีแค่ไหนเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันก็ยังเบียดค่อนข้างยากเพราะว่าเรื่องของตัวเลือกที่มีอยู่เนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วนั่นเองนะครับมันก็เลยเป็นที่มาครับที่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยอัลวาโร เฟอร์นันเดสเนี่ยก็ต้องไปเก็บประสบการณ์เพิ่มเติมกันก่อนในรูปแบบการยืมตัวนะครับแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยก็มีหนึ่งทีมที่ยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจที่สุดก็คือเพสตันนอร์ทเอ็นนะฮะที่ยื่นเข้ามานะครับยื่นเข้ามาปุ๊บแล้วก็มีการการันตีเรื่องของแผนการการให้แบ็กซ้ายดาวรุ่งรายนี้ของแมนยูเราเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีเวลาการลงเล่นแบบสม่ำเสมอหรือเปล่านะครับทำให้ข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยมันถูกใจแมนยูแล้วก็ผลที่ออกมาก็คือทางเพสตันเนี่ยก็พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยทำตามสัญญาโดยการส่งเฟอร์นันเดสเนี่ยลงเล่นในช่วงซีซั่นนี้ไปแล้วสามสิบเจ็ดนัดนะฮะแล้วก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงยี่สิบสามนัดในแชมเปี้ยนชิพนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเป็นอย่างมากทางนักเตะเองก็มีการให้สัมภาษณ์ในเชิงที่แฮปปี้มากๆนะครับมีความสุขมากๆแล้วก็มีเรื่องของการได้รับประสบการณ์ที่ดีกับการอยู่กับทางเพสตันได้มีการรับโอกาสการลงสนามแบบต่อเนื่องมันก็เลยเป็นการยืมตัวที่สมบูรณ์แบบมากๆสำหรับตัวเขาแล้วก็หวังว่าในช่วงท้ายๆของซีซั่นเนี่ยเขาจะได้รับโอกาสลงเล่นเพิ่มเติมอีกกับทางเพสตันด้วยนะครับไรอันโรครับผู้จัดการทีมของทางเพสตันเนี่ยก็ได้มีการกล่าวชื่นชมผลงานของทางเฟอร์นันเดสตลอดทั้งฤดูกาลเหมือนกันว่าเป็นนักเตะที่ทำได้ดีจริงๆนะฮะแต่บางเรื่องเนี่ยก็ต้องมีการปรับปรุงกันหน่อยอย่างเช่นเรื่องของการเล่นเกมรับเกมรุกอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับระเบียบวินัยก็เป็น อีกสิ่งหนึ่งที่ทาง อัลวาโร เฟอร์นันเดส ต้องปรับปรุงด้วยนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติของดาวรุ่งนะฮะที่ต้องปรับปรุงหลายๆเรื่องนะฮะนอกเหนือจากนั้นครับทางไรอันโรเนี่ยก็มีการเปรยๆออกมาเหมือนกันว่าพวกเขาเนี่ยก็คิดที่จะเซ็นสัญญาในรายของทางอัลวาโร เฟอร์นันเดสเหมือนกันเซ็นสัญญาหมายถึงว่าเซ็นสัญญาแบบถาวรนะครับแต่ว่านั่นคือเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากๆนะครับเนื่องจากว่าทางเพสตันเนี่ยไม่มีเงินทุนมากพอและรวมไปถึงทางสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ไม่ต้องการขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมเช่นเดียวกันด้วยนะครับหลังจากนี้ครับทางอัลวาโร เฟอร์นันเดสกลับมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็น่าจะได้รับการประเมินจากเอริก เทนฮากอีกรอบหนึ่งในช่วงพรีซีซั่นหรือว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับก่อนที่เราจะได้รับคำตอบกันว่าอัลวาโร เฟอร์นันเดสเนี่ยจะมีทิศทางอย่างไรกับทางสโมสรแมนยูนะครับซึ่งการกลับมาของเฟอร์นันเดสในรอบนี้นะฮะก็เหมือนกับการที่แมนยูเนี่ยน่าจะได้นักเตะรายใหม่เข้ามานะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยไปอยู่กับทางเพสตันเนี่ยได้ประสบการณ์ได้เรื่องของโอกาสการลงสนามอะไรต่างๆคือแบบมันครบเครื่องจากการไปยืมตัวทางเพสตันน่ะเพราะฉะนั้นแมนยูจะได้เหมือนกับนักเตะรายใหม่เข้ามาเลยทีเดียวนะครับและหลังจากนี้นะครับมันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะที่ทางอัลวาโร เฟอร์นันเดสเนี่ยอาจจะโดนปล่อยไปแบบยืมตัวกับทีมที่ใหญ่กว่านี้หรืออยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยกันนะครับหรือว่าเป็นลีกสเปนลีกลีกใหญ่อะนะฮะลีกสูงสุดของแต่ละประเทศนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วทำได้ดีกับทีมจากลีกรองรอบนี้แมนยูน่าจะมีการลองส่งเฟอร์นันเดสเนี่ยไปเล่นกับทีมชุดใหญ่หรือว่าทีมในลีกสูงสุดของประเทศนั้นๆนะครับอย่างเช่นสเปนอิตาลีอังกฤษนะฮะก็อาจจะมีบางทีมที่สนใจยืมตัวนักเตะรายนี้ไปและถ้าเกิดมองได้ว่ามีโอกาสจะอยู่กับแมนยูใช้งานต่อไปไหมในช่วงซีซั่นหน้ามันก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรครับอย่างที่บอกกันไปแหละก็คือในรายของลุคชอเพิ่งต่อสัญญาด้วยนะครับแล้วก็ผลงานดีทาเรลมาเลเซียเองก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอัลวาโร เฟอร์นันเดสเนี่ยเป็นตัวเลือกที่สามแล้วก็มันก็เบียดยากแน่นอนนะครับในการขึ้นมาเป็นสิบเอ็ดตัวจริงนะถึงแม้ว่าจะมีโปรแกรมที่เยอะก็ตามนะฮะแต่ว่าโอกาสมันก็น้อยจุดที่ดีที่สุดก็คือการปล่อยยืมตัวอีกสักรอบหนึ่งนะครับให้ได้เห็นผลงานแบบจะแจ้งกันหน่อยอีกรอบหนึ่งแล้วกันกับทีมชุดใหญ่ในลีกสูงสุดของแต่ละประเทศอย่างที่บอกกันไปนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงอนาคตแบบระยะยาวเนี่ยแน่นอนครับว่าน่าสนใจแน่นอนครับเกี่ยวกับแบ็กซ้ายรายนี้ที่อาจจะขึ้นมาเป็นแบ็กซ้ายตัวเก่งของแมนยูได้นะครับนอกเหนือจากอัลวาโร เฟอร์นันเดสที่มีโอกาสจะเล่นให้กับทีมในลีกสูงสุดของอังกฤษแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีในรายของอีธานแลดนะฮะที่มีโอกาสที่แมนยูเนี่ยจะปล่อยยืมตัวไปเล่นให้กับทีมจากลีกสูงสุดในอังกฤษเหมือนกันนะครับก็หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยโดนปล่อยไปให้กับทีมในลีกรองของพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืมตัวไปโดดเด่นในเรื่องของเกมรับด้วยนะครับมีเปอร์เซ็นต์การเข้าปะทะ หนึ่งจุดเจ็ด ครั้งแล้วก็ชนะการดวล หก ครั้งต่อนัดด้วยกันนะครับแล้วก็ผลงานเนี่ยพัฒนาขึ้นแต่ว่าในตำแหน่งเดียวกันก็อาจจะโดนเบียดหน่อยนะครับก็คือ มีข่าวว่าแมนยูเนี่ยต้องการแบ็คขวารายใหม่ด้วยนะฮะแล้วก็แบ็คขวาที่มีอยู่ก็เบียดค่อนข้างยากเหมือนกันอย่างดาโลแล้วก็วันวิสากานะครับแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสนะครับเนื่องจากว่าตราบใดที่แมนยูยังไม่ซื้อแบ็คขวารายใหม่เนี่ยดาโลเองก็ขึ้นขึ้นลงลงวันวิสากาเองก็ยังแบบขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันเพราะฉะนั้นอีธานแรดอาจจะเสนอตัวเหมือนกับการเป็นแบ็คขวารายใหม่ให้กับเอริกเทนฮากก็ได้นะฮะก็ต้องมารอดูกันในช่วง pre-season อีกหนึ่งรายครับที่มีโอกาสย้ายแบบยืมตัวไปเล่นให้กับทีมในลีกสูงสุดของอังกฤษเช่นเดียวกันหรือว่าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็คือแอนโทนีอิลองกานะครับซึ่งมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมตั้งแต่ช่วงมกราคมอยู่แล้วนะครับซึ่งที่ผ่านมาเจ้าตัวก็มีข่าวกับเอเวอร์ตันแล้วก็บอร์นมัธนะที่ผ่านมาแล้วก็อีกหลายทีมในอังกฤษด้วยนะฮะในลีกสูงสุดนี่แหละนะครับแต่ว่าผมอาจจะจำไม่ได้นะเกี่ยวกับเรื่องของรายชื่อแต่ว่ามีจริงนะฮะที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสแล้วนะครับในยุคของทางเทนฮากช่วงแรกๆเนี่ยได้รับโอกาสอยู่บ้างแต่ว่าหลังๆเนี่ยเริ่มที่จะหมดโอกาสไปแล้วนะครับแล้วก็ผลงานก็เมื่อได้รับโอกาสเนี่ยก็ไม่สม่ำเสมอด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่ดีที่สุดก็คือการปล่อยยืมตัวไปก่อนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนครับที่อาจจะมีการปล่อยตัวให้กับทีมในอังกฤษด้วยกันหรือว่าทีมจากลีกสูงสุดของประเทศนั้นๆเนี่ยก็คือฟากุนโดเบสตรีนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดอยากแบบอยู่แบบใกล้หูใกล้ตาเนี่ยก็น่าจะเป็นในลีกอังกฤษด้วยกันนี่แหละนะครับแต่จะเป็นทีมไหนเนี่ยต้องรอติดตามกันนะครับนี่คือ สามถึงสี่ นักเตะด้วยนะครับที่น่าจะโดนปล่อยตัวลงเล่นให้กับทีมในลีกสูงสุดของอังกฤษนะฮะก็ต้องมารอดูกันอีกรอบหนึ่งว่าแมนยูเนี่ยจะมีการเคาะทีมไหนที่เหมาะสมกับนักเตะเหล่านี้นะฮะก็เป็นการแบบว่าให้นักเตะเนี่ยไปพิสูจน์ตัวเองกับทีมอื่นไปก่อนในเวทีสูงสุดในอังกฤษนะฮะมีการชิมลางไปก่อนก่อนที่จะเอามาใช้แบบเป็นจริงเป็นจังกับแมนยูในลำดับขั้นตอนต่อไปนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ